ไม่ใช่แค่สร้างอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศ แต่มุ่งเจาะ global demand หวังช่วงชิงการเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง หรือ EV Conversion ตอนที่ 5 ขณะนี้ EV Conversion หรือรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงในประเทศไทย ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นโดยเฉพาะในพื้นที่ EEC ที่เป็นความหวังว่าจะทำให้ทั้งองค์คาพยพของอุตสาหกรรมใหม่นี้เกิดขึ้นได้จริงในเชิงพาณิชย์ พร้อมขับเคลื่อนและต่อยอดต่อไปยังอนาคตได้อย่างสดใส โดยอาศัยรากฐานที่แข็งแกร่งของอุตสาหกรรมยานยนต์เดิม ซึ่งหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญอย่างยิ่ง และจะต้องดำเนินการให้สำเร็จก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย เพื่อทำให้เกิด demand ที่เพียงพอในอุตสาหกรรมนี้ให้ได้ และไม่เพียงแค่ demand ในประเทศเท่านั้น แต่เป็นการเจาะ global demand หากทำสำเร็จประเทศไทยจะสามารถช่วงชิงการเป็นผู้นำในตลาด EV Conversion ได้ ก่อนที่การระบาดโควิด -19 จะเขย่าวงการยานยนต์รวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆ ยานยนต์ไฟฟ้ากำลังก้าวเข้าสู่สปอตไลท์อย่างต่อเนื่อง ยอดขายรวมต่อปีของรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ และรถยนต์ไฟฟ้าปลั๊กอินไฮบริดพุ่งสูงกว่า 2 ล้านคันเป็นครั้งแรกในปี 2019 ความสำเร็จที่คาดหวังไว้มากนี้ อาจถูกบดบังด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และจัดลำดับความสำคัญของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป แต่แม้สถานการณ์ในปัจจุบันอาจไม่เอื้ออำนวยต่ออุตสาหกรรม EV สักเท่าไหร่นัก แต่กลับเป็นห้วงเวลาที่ EV Conversion จะแจ้งเกิดได้ เพราะมีโอกาสเข้าถึงผู้บริโภคได้มากกว่า โดยเฉพาะในแง่ของราคานายปริพัฒน์ บูรณสิน คณะทำงานพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่ปรึกษาสถาบันยานยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรม และที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการยานยนต์ไฟฟ้าสภาผู้แทนราษฎร ให้รายละเอียดกับสาริกาว่าแม้ผู้บริโภคจะมีพฤติกรรมตอบสนองต่อเทรนด์รักโลกที่มาแรง แต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะมีกำลังเพียงพอในการเข้าสู่อุตสาหกรรม EV ได้แบบเต็มตัว เหมือนเยอรมนีหรือจีนอย่างจีนสามารถกระตุ้น demand และ supply เกินได้ แต่ความจริงแล้วมีน้อยประเทศมากที่จะประสบความสำเร็จเช่นนั้น เพราะ 80% กระตุ้น demand แล้วไม่เกิด supply นั่นหมายความว่าตลาดนี้มีช่องว่าง EV Conversion จึงเป็นทางเลือกที่สำคัญเป็น global demand อย่างแท้จริง หากประเทศไทยช่วงชิงตลาดนี้ได้ เราก็จะมีโอกาสเป็นผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงด้วยการ customize ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละประเทศ หากทำสำเร็จ EV Conversion จะเป็นสินค้าส่งออกเป็น Product Champion ตัวใหม่ของไทย สำหรับสถานการณ์ EV โลกในภาพรวมในขณะนี้ มีการรายงานว่าจีนยังคงครองตลาด EV โดยคิดเป็นครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดทั่วโลก แต่ยอดขายในช่วงครึ่งหลังของปี 2019 ลดลงกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากที่เงินอุดหนุนสำหรับผู้บริโภคชาวจีนลดลงครึ่งหนึ่งทำให้ความต้องการ EV ของผู้บริโภคลดลงอย่างมาก และยอดขายรวมต่อปีลดลง โดยยอดขายรถ Plug-in Hybrid ลดลง 9% และยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ลดลงถึง 7% แต่หากมองในแง่บวกยอดขายรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ICE ในภูมิภาคก็ชะลอตัวลงเช่นกัน นั่นหมายความว่าส่วนแบ่งการตลาด EV ในจีนยังเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง โดยการชะลอตัวของจีนในช่วงครึ่งหลังของปี 2019 ส่งผลกระทบต่อตัวเลขของยอดขาย EV ทั่วโลก แต่การอุดหนุนที่ลดลงมีผลกระทบจากโควิด -19 ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขาย EV อย่างมีนัยสำคัญในระยะยาว และแม้ว่าทางการจีนจะประกาศงดการลดอุดหนุนเพิ่มเติมในปี 2020 แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีสิ่งจูงใจอื่นๆ อย่างเช่น สิทธิพิเศษป้ายทะเบียนรถในเมืองระดับหนึ่ง รวมถึงยังคงมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จไฟฟ้าของจีน และยังคงมุ่งเน้นที่จะส่งเสริมให้ผู้ผลิตจีน ผลิตและจำหน่าย EV ต่อไป ที่น่าสนใจจีนมี Attractive EV ในราคาจำหน่ายเพียงแค่คันละ 4,230 ดอลลาร์สหรัฐ ราว 132,882 บาทเท่านั้น และกำลังฮิตติดลมบน ซึ่งหากนำเข้ามาจำหน่ายในไทย อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการแจ้งเกิด EV Conversion ได้เหมือนกัน กลับมามองที่บ้านเราการที่ผู้ประกอบการหลายรายลงมาเล่นตลาด EV อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคเริ่มเปิดรับและมีทัศนคติแง่บวกเกี่ยวกับ EV แต่เมื่อเทียบกับความนิยมของรถยนต์ ICE ยังห่างชั้นกันมาก การที่จะรอคอยให้ผู้บริโภคเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV ด้วยการซื้อรถคันใหม่ทั้งหมด จึงเป็นเรื่องยากมากโดยเฉพาะภาระหนี้ที่ยังต้องผ่อนชำระอยู่ ดังนั้นในระหว่างนี้การดึงดูดให้ผู้บริโภคหันมาเห็นความสำคัญของ EV Conversion ที่เกิดการพัฒนาภายในประเทศจึงเป็นสิ่งที่พึงทำและต้องลงมือทำอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าแม้ในที่สุดเราต้องก้าวผ่านสู่อุตสาหกรรม EV แต่ก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10 ปี ในระหว่างนี้เราจะไม่หยุดชะงัก แต่จะต้องดำเนินการทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเกิดขึ้นได้ในเชิงพาณิชย์ เพื่อทำให้อนาคตของเราก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าได้เลยแบบไร้รอยต่อ ขณะเดียวกันเราจะถอยทัพจากอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมโดยไม่เจ็บตัว ในเมื่อเขาไม่ยอมเปลี่ยนทำให้เราติดกับดักทางออกคือเราต้องขยับเอง เป็นการถอยทัพแบบมีชั้นเชิง ถือเป็นยุทธศาสตร์ทั้งรุกและรับในเวลาเดียวกัน ด้วย Transition Story นี้เผลอๆอาจจะใหญ่กว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเดิมไปด้วยซ้ำ แม้จะไม่ใช่การบ่อนลายอุตสาหกรรมที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศในทันทีทันใด แต่นี่เป็นการใช้ยุทธศาสตร์คู่ขนาน มี EEC เป็นพื้นที่หลักในการดำเนินการ เนื่องจากมีกฎหมาย EEC รองรับทำให้การขับเคลื่อนดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ผ่านการขับเคลื่อนของนักวิชาการรวมถึงเทคโนแครตคือวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ และนักวิชาชีพต่างๆ โดยการตั้งเป็นสถาบันเอกชนขึ้นมาเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้โดยเฉพาะ สำหรับ Exclusion Plan เพื่อข้ามอุปสรรคที่มีอยู่นี้ พร้อมทำให้เกิดทั้ง demand และ supply เติบโตแบบยั่งยืนควบคุมได้ คุณปริพัฒน์ชี้ว่าจำเป็นจะต้องดำเนินการใน 4 ด้านสำคัญต่อไปนี้ 1. Technical Optimization ต้องมีมาตรฐานทางด้านเทคนิค ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ เพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ 2 ประการคือมาตรฐานในทุกด้าน และคู่มือหรือแนวทางปฏิบัติ ทั้งผู้ประกอบการและผู้ใช้งาน จะได้มีความเข้าใจตรงกัน และเนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้ามีความหลากหลาย ต้องทำเป็นข้อกำหนดทางวิศวกรรมที่เป็น Common Specification โดยเมื่อวันที่ 13-14 พฤษภาคมที่ผ่านมา EEC HDC ได้จัดสัมมนาออนไลน์ และทำ focus group ด้วยการเชิญผู้มีประสบการณ์ที่เคยทำรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงแบบ DIY มาระดมความคิดเห็นอย่างเข้มข้น เพื่อให้การฝึกอบรมที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน จะได้มีคู่มือและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน 2. Supply Chain Optimization ข้อนี้สำคัญมาก เป็นงานที่สถาบันยานยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรมร่วมมือกับ EEC และสถาบันการศึกษาในพื้นที่ EEC โดยนำข้อมูลจากข้อแรกมาทำ ในเบื้องต้นต้องพึ่งผู้ผลิตจากจีน แต่เพื่อให้ผลิตในบริบทราคาและปริมาณที่เราอยากได้ เราจึงต้องรวบรวมกำลังซื้อให้ได้ เพื่อให้สามารถเจรจาต่อรองราคา หากทำสำเร็จจะเป็นก้าวสำคัญ ในการพัฒนาผู้ประกอบการไทย ให้เริ่มผลิตชิ้นส่วน EV Conversion ในประเทศ 3. Capability Development ต้องพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการไทย เพราะสิ่งที่เราทำคือการเปลี่ยนโครงสร้างสร้างพีระมิดของอุตสาหกรรมยานยนต์ใหม่ โดยโตจากข้างล่างไม่ทับกับโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์เดิม เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้เติบโตอย่างแข็งแรง โดยนำผลลัพธ์จากข้อ 1-2 มาสร้างผู้ประกอบการเหล่านี้ มีการกำหนดมาตรฐานคร่าวๆของผู้ประกอบการมาตรฐานทางเทคนิค มาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยในที่ทำงาน ข้อกฎหมายและการสนับสนุนทางการเงิน เพราะปกติแล้วหากผู้ประกอบการไทยที่เป็นรายย่อยจะซื้อของหรืออะไรก็จะไปเบิกเงินมา แต่การสร้างอุตสาหกรรมใหม่เช่นนี้จะต้องแบกสต็อกเอง ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และย่อมส่งผลต่อภาระทุนหมุนเวียนทำให้ไม่สามารถเติบโตได้ ดังนั้นจึงต้องออกแบบสภาพแวดล้อมขององค์ประกอบเหล่านี้ให้อู่รถยนต์ต่างๆหยิบยืมกันได้ ก็สามารถจัดระดับดาวเพื่อให้ผู้ประกอบการรู้ความสามารถของอู่รถยนต์ทำให้เกิดความมั่นใจในอนาคตหากมีศักยภาพมากขึ้นก็จะขยับดาวเพิ่มขึ้นไปได้ ซึ่งในส่วนใหญ่จะใช้เทคโนโลยีและแอปพลิเคชันมาช่วยดำเนินการ นอกจากนี้ฟันเฟืองสำคัญที่จะช่วยอบรมบรรดาผู้ประกอบการไทยรายย่อย ก็คือสถาบันการศึกษาในพื้นที่ EEC ประกอบด้วยมหาวิทยาลัย 3 แห่ง มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์พัทยา และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้วิทยาลัยอาชีวะในเครือข่าย 8 แห่ง ตั้งอยู่ที่ศูนย์เชี่ยวชาญรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง ในเบื้องต้นกำหนดให้ 1 วิทยาลัยอาชีวะต่อ 10 อู่รถยนต์ รวมทั้งสิ้น 80 อู่เพื่อดัดแปลงรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ 80 คันภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้ C Financial and Funding Sources ต้องเจรจากับสถาบันการเงินต่างๆ ให้เข้าใจ ให้รับรู้ว่า EV Conversion เป็นธุรกิจที่มีอนาคต รวมถึงเจรจากับบริษัทประกันด้วย หากดำเนินการทั้งหมดที่กล่าวมาจะได้สร้างระบบนิเวศของ EV Conversion ที่สมบูรณ์ เราจะขายโซลูชันนี้และเป็นสินค้าส่งออกได้ EV Conversion Technology from Thailand สำหรับในรายละเอียดการดำเนินการแต่ละด้านรวมถึงความเคลื่อนไหวในข้อมูลด้านอื่นๆที่น่าสนใจ โปรดติดตามในบทความพิเศษเกี่ยวกับ EV Conversion ตอนต่อๆไป สืบจากข่าวรายงาน